ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับรายการสาระดีๆมีที่บริษัทเรนคาตอนวันนี้เรามาพบกับ น้องพาดซึ่งเป็นแปลงของสารวัตร
ครับผม
ซึ่งน้องพาดเองจะเป็นผู้ ดูแลแปลงนี้ซึ่งอายุทุเรียนของแปลงนี้เท่าไหร่นะครับน้อง
กุมภาปีเดือนที่ผ่านมาเนี่ย4 ปีเต็มครับ
4 ปีเต็ม
ครับผม
ก็แปลว่าเรา ทำตั้งแต่อายุ3 ปี
3 ปี 8 เดือน
3 ปี 8 เดือน
ครับผม
นะครับอันนี้ ต้องถามน้องภาคก่อนแปลงเนี้ย ทำยากไหม
ยากครับเป็นที่สูง แล้วก็
ที่สู
ลมแรง
งลมแรง
ครับผมแล้วก็สภาพแวดล้อมตอนร้อนก็ร้อนจัด
ตอนร้อนก็ร้อนจัดเลย
แต่ความชื้นในดินพอสมควรดี
พอสมควร
ครับผม
แล้วตอนภาวะที่คิดว่าตอนที่ทำณตอนนั้นเนี่ย ในการ เตรียมต้นในการ ทำดอกเนี่ย ยากไหมครับ
แม่ทุเรียนสาวเนาะแล้วปีแรก คิดว่ายาก
คิดว่ายากนะ
ครับผมก็ผมทำทั้งหมดอ่ะแปลงเนี่ยมันมี2แปลง
ครับ
ประมาณ200ต้น ผม เริ่มทำเริ่มสะสมอาหารเข้าไปเนี่ยอยู่ที่130ต้น
อยู่ที่130
ครับผมแต่ก็เริ่มมีดอกนะตอนเห็นมีดอกก็ ทีแรกเราก็ใจไม่ค่อยดีอะ เพราะว่า มันมาน้อยแล้วก็มันก็ คิดว่าไม่คุ้มกับการลงทุน ครับผม แต่พอมาเรื่อยๆดอกเริ่มมา
ดอกเริ่มมา
ครับผมก็ทำไป130ต้นน่าจะมีได้ถึง100ต้นครับ ครับผม
ตอนนี้เทคนิคอย่างของน้องเนี่ยเวลาฟีดอาหารเข้าฟีดอาหารเข้าต้นเนี่ยกับฟีดอาหารที่ใบส่วนใหญ่เวลาในการสะสมอาหารเนี่ย ฉีด ที่ด้านนอกหรือจะฉีดด้านในเป็นหลัก
ผมด้านนอกเนี่ยผมตบไปรอบเดียวแล้วสะสมอาหารผมเข้าท้องกิ่งอย่างเดียวครับ
ฉีดเข้าท้องกิ่งอย่างเดียวนะครับฉะนั้นฉีดเข้าท้องกิ่งอย่างเดียว
ครับผม ที่จะตบใบก็คือยาแมลงยาไร
ยาแมลงยาอะไร
ครับผมแค่นั้น
เพื่อ เราจะไม่ค่อยได้เอาอาหารเสริมฉีดด้านนอก
ครับผม
เพื่อที่จะลดภาวะปัญหาเรื่อง ของ ซันเบิร์น
ครับผมขอบใบไหม้อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะ ก็จะมาฉีดที่ใต้กิ่งถ้าเป็นส่วนใหญ่
ใช่
นะครับ มีใครสนใจในการทำทุเรียนที่อยู่ที่สูง
ครับผม
อายุต้นแบบเนี้ย
ครับผม
พาดพอให้คำแนะนำได้ไหม
ได้ครับเข้ามาชมที่สวนได้เลยครับ
นะ สภาพต้น ของต้นสาวพื้นที่สูง
ครับผม
ใบยังกิ๊กอยู่เลย
ครับ
ใบถือว่าใช้ได้ถือว่าใบใช้ได้ใบเข้มนะ
ครับผม
ใบออกใบยังเข้มแล้วใบก็ทรงใหญ่นะครับใบเข้มแล้วใบทรงใหญ่ นะ ใบออกเข้มทรงใหญ่แล้วก็ เป็นปีแรก เป็น
ปีแรกครับ
ปีแรกเลยไม่ได้โกหกนะ
ไม่โกหก
ไม่ได้โกหกนะไม่โกหกนะเราเป็นปีแรกนะเป็นอยู่ที่สูง
ครับผม
ระยะนี้ อายุได้กี่วัน
ประมาณ50 วัน
ประมาณ
45 ถึง 50 วัน
3น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ถ้านับอายุลูกนะ 35ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือ40
รุ่นนี้เหรอ
วัน
40 วันได้ครับผม
รุ่นนี้ก็40 วันได้นะรุ่นนี้40
ครับผม
วัน ซึ่งแปลงนี้ก็จะมีแค่ประมาณจะเป็นสัก2รุ่นได้
2 รุ่นครับ
นะเป็นสัก2รุ่นก็จะมีหัวดอกนำหน่อยนึง
ใช่ครับผม
ถ้าหัวดอกนำเราก็มันจะน่าจะขึ้นไป50 วันแล้วล่ะหัวดอกนำไปครับณวันนี้
ครับผม
โอเลี้ยงและน้องพาดขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ